Mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
ชื่ออะไรคะชื่อวิวค่ะ ปล่อยดีใช่ไหม ไม่มัดหรอกพี่ อุตส่าห์สระผมมาตอนตอนเช้า มีถอนฟันไหมมีค่ะพี่ แต่วิวไม่มีฟันผุนะ แต่เหมือนเหมือนหมอเขาถอนเพื่อให้แบบ มันจะดึงฟันในวิวก็ไม่รู้ สี่ซี่ แล้วก็ฟันคุดอีกสี่ซี่ แต่ฟันคุดไม่เอาออกนะพี่ ทรมานแบบเลือดเต็มปากอะวิวไม่ชอบ ถ้าให้ทำศัลยกรรมเนี้ยวิวทำได้เพราะว่า มันมันไม่มีเลือดอะ เลือดมันไม่ได้เข้าปากอะ อันนี้เลือดเข้าปากแล้ว มันกลิ่นเลือดก็เลยไม่ชอบ สวยมากค่ะขอบคุณค่ะ รวมสามสิบสองซี่ บ้าแปดซี่ สี่ซี่เหรอแสดงว่าบนล่างสองใช่ค่ะพี่ ตอนนี้ข้างข้างนี้ก็คือเป็นเด็กฟันหลอ ข้างนี้
Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
อ้าปากไม่ได้เดี๋ยวฟันหลอ เดี๋ยวเขาเห็น
Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swing the blue light.
อ้าเฉพาะตอนกินข้าวก็พอ
Listen to the mariachi play at
อย่าอ้าพร่ำเพรื่อ เดี๋ยวขากรรไกรค้าง โอเค น่าจะได้บีบเข้ามาเสมอกัน ใช่พี่
Mexican sky.
ถ้าสมมติถอนถอนซีกเดียว ฝั่งนี้ฝั่งเดียวถ้าจัดมาหน้าก็คงจะ ข้างเดียวใช่ไหม
Are you with me? Are you with me?
สมควรโดนบล็อก โดนบล็อก ใช่ใช่ ทุกคนเดี๋ยวสักแป๊บนึงวิวจะไปแล้วนะ
So we back in the club with the bodies rocking from side to side, side, side to side.
เดี๋ยววิวจะไปแล้วนะคะสัก แป๊บหนึ่ง
Thank God the week is done. I feel like a zombie gone back to life, back, back to life. Hands up, yes, suddenly
เดี๋ยวขอไปอาบน้ำแต่งตัวเอ้ยไม่ใช่ ขอไปอาบน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูดวงพี่พี่แม่ไม้
I've seen you before. I think
กินข้าวยังคะพี่เจคนสวยกินแล้วค่ะ เดี๋ยววันที่เหลือพี่จัดการให้ โอเคค่ะพี่เกียร์ ขอเป็นวันนี้เลยไม่ได้เหรอคะ <laughs> ดูดวงไหน ดูใน ใน ในไลน์ พี่แม่ไม้อะเขามาทัก เขาทักบอกว่าเขาดูจากหัวคิ้ว ปลายจมูก แล้วก็นี่ ไม่ได้เดี๋ยวน้องขี้เกียจออน พรุ่งนี้อะพี่พรุ่งนี้ครบสิบวัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครบสิบวัน นัดแม่หมอไว้ใช่เดี๋ยวจะลงทุน
Just right
จะลงทุนยอม add ไลน์แม่หมอไปเลย ทั้งนั้นนี่ไม่เคย add ไลน์ใคร ก่อนเลยนะทุกคน
Fire gonna burn this motherfucker down, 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 down. Hands up. When the music drops, we both put our hands up. Put your hands on my body.
กำลังเก๊กท่าถ้าสมมติไปถ่ายรูปจะทำหน้าไงดี
Eyes,
โอเคค่ะพี่ย้อมผม ไม่ได้ย้อมนะคะ
got us falling in love
ทำไมอ่ะ เนี่ยมันเป็นสีดำ มันเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้ม แต่แสงแสงไฟข้างบนมันเป็นสีเหลือง มันเลยกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อน ขนาดแอดมินยังไม่มีการไลน์ขนาดแอดมินยังไม่มีไลน์เศร้าไลน์จะไม่ค่อยให้ใคร จะมีครอบครัวมีเพื่อนอย่างเงี้ย จะไม่เหมือนเฟซเหมือนไอจี ก็สวยครับขอบคุณค่ะ
Hear no evil, I speak no evil, I see no evil. Get it, baby, hope you catch that. Like T O S, like we roll. My life is a movie and you just TiVo. Mommy got me twisted like a
น่าสงสาร
got her in a headlock.
ไกลแล้วนะคะ พี่ๆทุกคน
Bada bing,
บ๊ายบายนะคะ
right as I step in the room.
ไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน
You knew it tonight is just
กี่โมงไม่รู้ น่าจะไปค่ำๆสงสารตัวเองไหมคะ <laughs> ก็มีเฟซมีไอจีแล้วไง พอแล้ว มีเนี่ย มีคิตตี้เนี่ย เออสามอย่างแล้ว
So dance, dance like it's the last, last
<laughs>
your life.
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปก่อน ไปก่อน